อ๋อพี่น้องเอ้ยนี่ ว่าสิไปชิโนตอนค่อยค่ำลงแรงเนาะพี่น้องเนาะ แต่รถดันไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย อ่าว่าสิไปซื้ออัน อ่าอาหารการกินตอนแรกนี่แหละ อ่าถูกกระแจมาบ่ถือทอง เอามาอยู่ติ
อืมจะ
ฮะ
เบิ่งในรถน้องหลาแล้ว มีบ่มีกระแจ
ว่าพี่น้องเอ้ยห้าสิบห้าสิบเด้อคันว่าแนวนั้นแหละเขาว่าเบิ่งในรถน้องหลาแหละเริ่มจะม่วนใจแล้ว
สิบสี่มีบ่
<laughs> สู่รถยานพี่น้องเลย โอ้ดังตลอดตลอดอยู่
มาแล้ว
โอ้เดี๋ยวก่อนน้องจอย
บ่มีบ่มีหอดเงิน
ได้บ่มีบ่กระแจในรถเจ้าถือทอง
บ่มี ปะ
พอไปได้อยู่บ่
ได้อยู่นะ เบรกรถไอ้ โซ่น่ะได้อยู่
โอ้เบรก
เบรกบ่ติ
เข่งเข่งเบรกก่อนก็ได้ อ่ะจังไรก็ก่อนอื่นหมดกะ
โอ้ยเข่งเบิดแล้วบ่ เข่งเบิดแล้วบ่จำสิ
ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากันยินดีต้อนรับพี่น้องเลยเข้าสู่ อ่าช่องน้องไสลาคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่
คุ้มเลย
พบพ่อกันพี่แหละ อ่ากำลังสิฮอดเซโนพี่น้องเลย เลยแวะมาเบิ่งรถตุยทองก่อนคือว่าเบรก บ่ติดว่าซั่นเอารถเข่งได้บ่ตุยทองจำนะบ่
จำเลยเลยเนาะ
จำแล้ว
เข่งจำแล้วได้
มีแต่หมดล่ะเบียกหมด
<laughs> เบรกเบิด <laughs> ค่อยไปเด้อจังใดก็ได้ อ่ะให้ทางน้องจ้อยเพิ่นอ่าเอาเงินในทางพ่อว่าตอนแรกเนี่ยฮะสิซื้อเบิดงบเท่าไรเนาะ อ่าบ่ฮู้เบิ่งว่าเฮาสิซื้อเบิดเท่าไรพี่น้องเอ้ยตอนแรกนี่
ซื้อ ซื้อของอ่านกันกินแก
อาหารการกิน น้องจ้อยให้เพิ่นเท่าไรก่อนคันบ่พอมันก็จกต่อ
ให้สองล้านก่อนก็ได้
ให้ ให้สองล้านบ่
โดย
อ่า
ก็บ่พอก็จบต่อ
บ่เป็นหยังเพราะว่าเอาซื้อซื้อมากินมันน่าจะพออยู่
โดยพี่น้องไง
แต่คือตอนแรงก็มี
นี่ก็เป็นเงินทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเนาะที่
สมทบ
อ่าสมทบเข้ามาพี่น้องไอ้ผู้ละเล็กผู้ละน้อย ว่าสิชวนกันเปิดคลิปอยู่แถวชโนบ่ได้แล้วเดี๋ยวตำรวจเพิ่นจะจ้องมองเอาแต่อันนี้ยังจะเสี่ยงได้นี่
บ่เป็นหยัง
พี่น้องไอ้แคมทางจำเพิ่นสิว่าเฮาอ่าเฮ็ดแนวบ่ดีได้
หาเด้อ เนาะ
เนาะเอาได้เขียวเฮ็ดเขียวแล้วไปได้พี่น้องไอ้ อ่าเพิ่นจ้องแนวบ่ดีแล้วได้ถ้าว่าอ่าเพิ่นมาเห็นนี่ อยู่บริเวณทางจำเนาะ
สองล้าน
ว่าว่าทันสุดแน่นแล้วเด้นี่เห็นบ่
ทหาร
ฮะ
ทหารทหาร
โอ้น้องหลานยังย่านอยู่ได้นี่
นะเว้ย กันบ่พอก็เต็ม
เสี่ยง อ่าบ่พอมันยังจุกตื้มแถวตลาดก็ได้ขนาดแถวนี้ยังอยากเสี่ยงอยู่ เห็นได้พอ ให้ก่อนจากล้านนะ
สองล้านนี่ก็
ไปหาซื้อนะอยู่นะกิน
ฮอดบ่ ฮอด
อ่าอันนี้ก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดี อ่าทางอ้ายๆแล้วก็เอื้อยๆเนาะสมทบกันเข้ามาพี่น้องต้องขอบคุญขอบคุณหลายๆทางน้องหลาก็ได้เนาะ อ่า
อ่าครบ
ไป โอเคเข้าไปเลยพบพ่อกันอยู่เซโนต่อวันนี้เนาะ
เดี๋ยวตลาดเซโน
อ่าไปตลาดแรงบ่
ตลาดแรง โดยตลาดแรง
อ่าไป
เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ไปตลาดแรง
โดยโดยเอ้าสบายดี เอฟ ซี เด้อบ่นี่หรือว่ายัง
ยัง
ยังบ่โอ้
ยังบ่สบายดี
ยสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายโอ้ยสบายดีก็ได้น้องหล่าน้องหล่าก็ลืมเนาะ
ลืมเนาะนี่ลืมนี่ก็ ลืม
เออ
ไปไปพบพ่อกันอยู่เซโนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ คอยไอ้ตัวทองอะไรคือชิงแท้นี่ <laughs> ยันมือโน้นมาขึ้นบ่ ไปไปพี่น้องเอ้ย อ่าสตาร์ทเครื่อง <laughs> ให้ทั้งพ่อกันครับพี่น้องพุ่นแหละเนาะไปพบพ่อกันอยู่เซโนต่อพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้ ไป
ต่อเนาะ
ปรับภาพมาทางนี้กะมาฮอดเซโน ตลาดแรงพี่น้องเอ้ยบาทนี้ โอ้ย จักจะได้ชื่ออย่างแน่ เข้ามาเลาะก่อนบ่
รอกันก่อน
เลาะเบิ่งก่อน
รายการภาษาของมึงอยู่กับหงอยู่ สุดตำหง
เออสุดตามมึงหง
ตำ
เดี๋ยวเขาเอามาเอาเนี่ยมึงหง
เลยจะมาหาเอา
นะมันอยู่นอกแล้ว
เดี๋ยวต้องไปหาซื้อของกินก่อน
มาซื้อในอยู่ในกินก่อน ไป ไปกันต่อ จักสิซื้ออีสังแน่
มันกินหมู
อาหารกันกินกันหลายพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหันนี่บ่
เอาจังได
เบิ่งหันนี่บ่สีหมูงาม
ซีนหมูบ่
เออเอาหมูคือเก่าเพราะว่ามันก็ประหยัดเฮาก็เวลาเติบ ที่ได้ไปสิหมูโตแต่หมูงาม มีแต่หนังติดเนาะ
อืม มีหนังน้อยนึงอะไรค่ะล่ะ
จะเอาประมาณจักโลพอ
ประมาณ สามสี่ขีดประมาณสี่
สามโลสี่โล
สี่โล
สี่
สามจุดสี่
เดี๋ยว
เอาบ่
อยากจะได้เอาแล้ว
อันอ้อนกินน่ะ
มีที่ชิ้นงามๆนะ
งามเนาะ
เอารถ
นี่จะได้วันนี้หนังหลายกันนี่เด้นี่นี่นี่
เอา
ซีนสดๆแล้วบ่ไม่ค่าเนี่ย
ชิ้นสดชิ้นสด
อืม
ตัวชิ้นสดเลย
อ่ะสี่โลวะ อืม
สี่โล
สี่โล เดี๋ยวเก้า
พักมีเพิ่นยังอยู่บ่พอ
ครับ จากย่างย่างก็ไม่เจอจากห้างแล้วบริษัทตู้เย็น
ลืมถามเพิ่น โอ้ซื้อไหม
เออคือหนัง
นี่สามแสนหก
พอบ่ซีนนะ
ช่วยเนาะ
ฮะ
ช่วยเนาะ
น้อยเลย
อืม
เอาอีกแล้ว
ไอ้นะ
เออ
เอาเพิ่มจากสองโล
นี่เลย
เลยจะสี่โลห้าโลหกโลแล้วดิ
อืม
สองเนาะ
อ่ะเพิ่มจากสองโล
สองโล
โอเค
ให้ดอก
อยู่เด้อ
โลเท่าไหร่นี่
เล่นเก้าสิบ
สิบเนาะเก้าสิบแปดสิบ
หกโล
โลเก้าสิบพัน นะพี่น้อง
อืม ถ้าได้ทางคันนี้คือเช้าไว้เนี่ย
หกโลพี่น้องเอ้ยชิ้นหมู
หลังของมี
อีตูนแต่น้องจ้อยเนี่ยเห็นเงาเงาซึมๆอยู่ บ่สดบ่ซื่นคือหมู่
ก็เป็นหลาย
ห้าแสนสี่
ห้าแสนวะห้าแสนห้าแสนสี่
ไปยังขาเหลืองเด้อ
ห้าแสนสี่สิบพัน
แสนสี่สิบ
ไปเอาพักต่อเลยบ่
ตำหุ่งผักที่ตำหุ่ง
โอ้จะเอาพักเลยบ่บ่
ของเอา กะหล่ำก็เอาประมาณ
กะหล่ำโลสามพันกีบ
เอาสองโล
กะหล่ำโลซาว
เอาสองโลก็เสีย ผักหอมนี่ก็เอาไปที่ไปใส่แจ่วเนาะ
อ่าเอารถ
มันหาพัน จากเช้า
เป็นวัดแต่พี่น้องน้องหลาก็ได้ ขอโทษขออภัยหลายๆ
ก็ต้องหุ่งนี่ก็ต้อง มีสลัดเนาะ
หารถสลัดก็
โลห้าสิบ
โลหะ
โดย
เอาสักโลนึง
โลหนึ่งเนาะ
นะ
เป๊ะ
พอดีเลย
จะขายเครื่องได้แล้ว
<laughs>
พอจะไปขายเครื่องได้แล้ว
เพราะมัน
โอเค
ว้าคนมาหลายนอนฮะตลาดแรงเป็นตรงเลย
เจ็ดสิบใส่สี่สิบ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดแสนสิบ โดย
จ่ายเลยเอาไปแสนสิบ
ขอบใจหลายๆ
ใจจะไม่ค่าแท้
ไป
จ้า
เงิน
ซื้อจังต่อพอบัดนี้ เบิดบ่
อืม
มาคุง เอาอยู่นอกคุณก็ได้ติมาคุงก็มีอยู่
อันนี้นอก เอาไปโค้งอยู่เนาะดอก โอ้ต้อง เออ
อาทำเพชรเลย
แต่ไม่เพชรเอ้ยน้ำไม่ค่าเด้อได้อยู่เลย เอา เอาตัวนี้น้ำบอก
เอารถ
เอา เอาไปที่ซอยเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ขาย
ส่งเท่าไรมันมักเพชรนี่
เอาหมักน้ำมักเล่นน้ำเลย แต่ตำหู ยัดมาเริ่มไม่ค่าเลย
บ่มีบ่ใช่มาหุงร้านบ่มี
บ่มี
ได้มาหุงน้ำปลา
เอ ไปเอาไปเอาหัน
โอ้ย เอานอก
หานอกมันหลายบ่ แน่
ดีแนวละสิบพอดีสี่สิบพันให้
ตอน
บ้านเฮา
เอาซอยได้บางคงพี่น้องเอาไปซื้ออยู่นอกอีก ให้เพิ่นเอาเอาซอยเพิ่นให้มันเบิดเพิ่นว่า สองหน่วยเท่าไหร่นะ สี่พันโอ้
เอาน้ำมา
เอารถคนจะของคนจะไข่นะ
ไอ้
เอาไปใส่เพิ่นคั่ว
รถจ้าง โอ้ยบ่อยไปแล้ว
ถ้าสี่หาคนกินกินบ่
นะเอาอยู่ตรงตรงกองหนึ่ง เคยจงไว้ว่า ย่าว่าเจ้าจงไว้เราขายน้อยก็ขาย
พอดีเท่าไรเนี่ยอันนี้ ไล่ใช้กันเลยบ่ สิบ สามสิบสามสิบห้าพันหรือสามสิบห้ารวมหมด
รวมเลยรวมเลย
เอาเอาให้เฮาอีกโลหนึ่ง
โอ้
ข้าวปุ้น หาวันไหม
หมอแล้วยังว่าสิบโลยันก็หิวแพ้ยันกระปุ่นมันน้อยเพราะ
เออ
เสี่ยวข้าวปุ้นต่อบ่พ่อ
เอาปุ่น เป็นซื้อละโลอะไรบ่เป็นแล้วสิบโล
สิบโลพุ่นละ
เฮ็ดน้ำบ่เอาหลาย
บ่ตำมาตำ
ไปตำ
ตำทั้งหุ่ง บ่หุ่งบ่ต้องซื้อซื้อเครื่องตำมัน
จัดงานน่ะ จัดงานนั่น
จัดงานบ่เอาแล้ว
โดย จัดงานเพิ่นเสีย
พอดีมาเลยเพิ่นปุ่นเจ้าเนาะ เป็นชาวเพราะว่าทุกคนต้องการสิบโลมันน่าจะหมดเลย
เบิด
เออหมดแท้ก็ปุ่นเจ้า
เบิดเมื่อนะ
เออแต่บ่ได้ขายต่ออะไรบาท
ไปนะ
เออ
เบิดแล้วก็เมื่อ
เราว่าว่าหิวจะขายแล้วเนาะ
อยากขาย
เออเพราะว่ากระปุ่นมันนั่งไงอยู่เป็นแล้วมันจะขายได้ว่ะ
กินบ่เลือดแป้งเป็ด โอ้ย มาขายเนาะบ่ได้มาแยง
อันแม่ซื้อมาโตหนึ่งนะแสนเจ็ดประมาณสี่กิโลกว่านะแม่
ขาย ยังอยากขายแหละ
มึงเด้อ
หนึ่งเนาะ
เอาบดบ่
พอแล้วสิบโลก็ได้
เออเรือเรือน้อยอยู่
โอ้ค่อยคิดว่าสิบ่พอเหลืออีกเนาะ
ฮะ
เหลือเนาะ
เรือเรือตัวเรือเท่าไหร่ฮะติดใหม่กูเนาะ
<laughs>
ว่าตัวตัวตัวเรือฮะ เออติดเลย
โอ้ ได้บงโลนึงเอาบดนี่แหละ
ฮะ
เอาเบิดรถ
เราก็จะเจ้าจะแค่ต้องยางใหม่
หมอ
<laughs> ไปไปเลยจ่ายใส่ไปเลยเอามัดซ้ำเลย
จะเช้าเอา
<laughs>
เอาขอบคุณ
เอากระปุ้นขับซ้ำเราบ่ให้ได้
อ่ะเติมเลยเด้อนี่เด้อ
เป้เธอได้เป็นยูทูบเบอร์ขายกับพูดกัน
ต้องหิวไปไว้รถเขาก่อนได้
ไปปะ
มากี่กระพุ้นเดียวนี่จับเอง
เออว่าว่าเขาเอาอยู่ซอยเนี่ย
เบิดเนาะบัดนี้ของเจ้าเนาะ
เออ
ปา
ว้า ตาย
เบิดเลยนะ
แล้วก็มาช่วยแล้วเราจะขายมันซื้อหมดเลยบ่ได้ขายหรอกเนี่ยเท่าใดรวมหมด
เบิดเลยเนาะ
อ่าเซนหกสิบห้าพัน
แสนหกสิบห้า
โอ้แสนหกสิบห้าพัน โลเท่าไหร่พอเป็นพันโลเท่าไหร่โลสิบห้าพัน
โลสิบห้า
อ๋อ
เราแสนเจ็ดเลยเนาะ
<laughs>
บ่ยังบ่ฮู้ยังตัวนี้นี่มันใช้ตัวนี้เลยตัวนี้
เออเอาเอารถเอามาดินช่วยเพิ่นนะ
นะ
เอาเพิ่นมาตำ
เออ
นี่มาอีอีโลดบักโบไลเด็กจะมาสัมภาษณ์บักโบไลปักเต้เด็ก
เออ
เอาไม่จาน
เดือนหนึ่งอะบ่อยากได้ล้านบาท
เออ สี่ถุงเนาะ
เดือนหนึ่งอะล้านบาทรายได้ของมันนะบักโบไล
อะไร
ลูกมันได้สักมาพี่น้องมาพี่น้องแกงทำไมคือเก่าอยู่เพียงยา
อะไรไปเลย
ไปไหนของมาหามัน
<laughs>
ได้
เขามาสัมภาษณ์
อะไรก็ได้จะลบได้
เออ
คนอยู่ไทยเด็กเขามาขวบมาหามันมากินซอยจอกซอยชูแล้วมาสัมภาษณ์มันอยู่เทียงนา
ขอไปลบ
สองแสนหา มันกินได้บอก
เออ
เออ
โอ้
ขายแบรนด์ขายยังขายขี้มัน
ย
เราเราว่าแสนแสนเก้าสิบห้าเกือบ
ยัง รวยรวยยังจังไง
เกือบเนอเพิ่น
โอ้ยไล่มาพอดีแสนหนึ่งว่ะพอดีเขาได้ขอบคุณละล่ามาเนี่ย
แน่น้องว่าแล้วน้องหลาก็ถือแท้ว่ะ
อ่าอ่า สองแสนห้าพัน
ตอนน้องหลาบ่ถามว่าโลเท่าไหร่นี่วะ <laughs>
เอาข่อยไปกินนั่นเด้อ ห้องข่อยไปกินนั่นเด้อ
ได้ยัง
ปะปะไปกินน้ำกัน
อืม
ปะเต็มไว้เต็มมือบาทนี่
อ๋อ
ไปกลับ
ซื้อหรือว่าลำไยน่ะ
เอาซอยซอยไปจากโลเนาะ
เออ ลองลูกลองลูกก็ซอยดู
<laughs>
อ๋อซอยซอย
โอ้ยว่าดิ
ซอยซอยจากโล
ตายแหละ
พันเด้อห้าสิบพัน
ฮะ เออได้ผมเป็นยัง
โอเค
โอเคโอเค
ได้เข้ามาแล้วออกบ่ได้เนาะบาทนี่
ซอยซอยซอยกันไม่ค่าย
แม่นแหละโอ้ยห้าสิบพันจะกินบอลกันผู้ที่สามโต๊ะได้กินหมดละ
เออ เออ
โอ้ยเบิดนำทาง
เป็นเป็นเอฟซีให้เด้อไปค่าเด้อ
ได้แล้วได้แล้ว
เออกากายบ่เป็นหยัง
เอออ่าขอบใจขอบใจอะไรหลัก
กินกินมือน้ำทางรถ
กินบนน้ำทางโลดเมื่อไรก็มาซื้อใหม่นะแม่
โดย <laughs> มื้อหน้าก่อนแม่เอ้ย
ไปออกออกพี่ไก่รถเฮามันหนักนะ
ปะปะปะ เป็นได้เต็มไม้เต็มมือบาทนี่
เป็นเอฟซีให้หน่อยยังยังบ่ฮู้ยังบ่ฮู้ โอ้โหไปจักไปซื้อเลย
มงยังกี่แจนออกมา
มาได้เห็นบ่ฮู้ว่านี่มันน้อยโพดเปล่า
ฮะ <laughs> อ้าโธ่
ผมสอบว่าจะต้องหา
เดี๋ยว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 หิวเต็มไม้เต็มมือแต่ขอถ่ายรูปในบาทหนึ่ง เข้ามาบัดนี้ถ่ายรูปก่อนบาทหนึ่ง มาเมารอบสองพี่น้องเอ้ยตอนแรง ไปเข้าไปไหว้ก่อนเดี๋ยวจะเอารถจักรเอามาเอา แล้วยังจะเข้าไปซื้ออีกเนาะบักหุ่งบัดนี้ อ้าโธ่นั่งเฝ้าเด้อ อย่าไปปะเด้อมาเรียบร้อยไอ้เจ้าเฮ้อ
เขากินมันลำไยถ่าเด้อต้องจ้อยเด้อก็ต้องใส่ร่องบ่
เออสินางเผา
ต้องต้องต้องจะนั่งเขาลำไย
ถือท้องถือท้องเผาวะ
เราได้
เผาเอง
ฝากก็ได้ห่านเด้อ
ร้านเพิ่นบ่นี่นะ
ดู
<laughs> บ่น่าแม่นดอก น้องหลาก็บ่จักคือกันแล้วเนาะ
อ่า โอ้กินมึงก่อน อดมาได้มึงเอากิน
ไปไป ไปให้ตัวทองมันเผาเครื่อง
สบายดีไหมค่ะ
เอามาหง
สบายดีไหมค่ะจะได้บ่หุ่ง ชุดนี้อยาก บ่บ่ถึงกับเครื่องเครื่องถุง
เออไปที่พันที่
ฮะ
เอาวัดทงแล้ว
เท่าไรก็
เอาไปถูกไปที่พัน
โอ้ผมก็เอาแล้วมาถงนี่ สามหิวจังว่ามื้อนี้
มงหงน้อยแล้วตัวเป็นตาต่ำใช่ป่ะ
อ่า สบายดีได้ไหมคะเด้อเจ้าซื้อหมูก่อนอ่ะ
เอาธงตัวไหน
เอานี่แหละ
เกลียวธงตัวใหญ่โมเมนต์บ่
ตัวใหญ่นี่แหละ
อะไรก็ได้สองถุงเลือกเอาเพิ่นว่า
เลือกเอาบ่
เลือกเอาเลย
เอาตัวนั้นน้องจ้อยธงตัวใหญ่เนอะ บ่เอาแล้วตัวนี้
มึงเล่นมังนาวเพิ่นว่าเอาเติมอีกยังมังนาวเขากะ
โอ้ย พอแล้วบ่หนึ่งเนี่ยซื้อคือว่าซื้อแหละ
ซื้อแล้วมังนาวยังบ่ซื้อ
ฮะ
มังนาวยังบ่หลาย
เอาอีกโลสั้นเอาอีกจากโล
เอามะนาวเลยเนาะ
มังนาวมาเลยก็ได้
มะนาวมาเล่นเนาะ
บ่แต่มังนาวอย่างเดียว กับกระเทียมเด้อ
มะนาวกับกระเทียม
เออกระเทียมตื้มอีกเติมเจ้าอีกไหมมันหมูพอ เดี๋ยวอีกที่มามันกระเทียม
ไปน้องจ้อยเอาหิวออกของเอาไปปลาก่อน ไป
เอาเป็นเรื่องอะไร
อ่าตัวเอาสู้ๆน้องจ้อย <laughs> พี่น้องเลยโอ้ย
เอาพันกี่เป็นไร
ตั้งห้างขายเครื่องบ่เธอทอง ขายเครื่องบ่
มาเอาไปกี่
บาทเอิ้น
เอาไปกี่มันได้เนี่ย
เอิ้นคนมาซื้อต่อเด้อบัดนี้เด้อมันคือหลายแท้นี่ เอิ้นคนมาซื้อต่อ
มึงคงเด้อมึงคงเด้อ
โอ้คงเด้อ <laughs> ซีนเด้อ พี่น้องมักลำไยเด้อบ่
มากลำไยเด้อไปดินั่งกินนี่มันตาชาย
โอ้ หมอน้อยนั่นแนมนั่นได้ได้เด้ครับว่าทุนนี้
มาเด้อมาซื้อมากลำไยช่วยแน่
<laughs> มาซื้อมักลำไยช่วยแน่ กระปุ้นนี่
หน่วย หน่วยหน่วยละพัน
ปาดตัวพี่น้องเลยโอ้
กูว่าว่านั่นได้นี่ว่าสี่สองแสนสามแสนอะไร
หืม เท่าไรเท่าไรเนี่ย
แปดสิบพันเลย
แปดสิบ
แปดสิบบ่ซื้อบ่
พอซื้ออยู่ มันก็พอแล้วเนาะ
ยังยังยำมันทับเลย
ว่ามันตอนแรกนี่แห้งลายมาตอนแรกเนาะ จุฬามีแต่เครื่องตำไปหน่อยบักหุ่งลาย ชิ้นนี่หกโลหรือเจ็ดโลบะ
ก็ก็เลยเห็นทางเสียงเพิ่น อัน เพิ่นเว้าว่า <laughs> อยากกินตำหุ่ง
เออ เดี๋ยวมันมักตำบักหุ่ง
สิ้นกินแต่สิ้นแต่ใส่หลายกับ
มาเป็นไงเนาะ
บ่จะแซ่บเพิ่นว่า
อืม
กินตำหุ่ง อัน <laughs> เลยพอก็เลยจัดให้เลย
แม่นแล้วเพิ่นอยู่หลายคู่หลายคนเนาะ
แต่ที่ให้กินตำหุ่งให้จัดสำบายเนาะน้องจ้อย
เพิ่นอยากแต่ตำบักหุ่งแล้ว บ่ยากเนาะ
บ่ยาก
เออมา
ไปเข้าไปเอารถมา ไปทอง
ต้องก็พอครับเอารถไป
แต่ทางนี้ที่นั่งถ่าพี่น้องเลย อ่ะเก็บเครื่องเก็บเครื่อง เพื่อจะเมื่อก็บริเวณง่ายพี่น้องเลย
ไปตีชงเพื่อ ตีชง
โอเคไหมเก็บไหมตัวทองเบิดแล้วบ่มาหมากลำไยนะ เหลือแต่งาเนาะแต่ละเติด ทรงหิวเข้าจักนี่ <laughs> ทรงหิวเข้าพี่น้องเลย ทรงผมหิวเข้า <laughs> ไปไป ก็ต้องขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่าที่เขามาสดช่วยเหลือครอบครัวทางน้องจ้อยพี่น้องเลย
นี่
ซื้อกับข้าวกับน้ำ
บอกเลยมาตั้งกลาง
ไปให้อ่าน
บอกเลย
แขกคนเฒ่าแก่นายโฮมเพิ่นพี่น้องเลยมื้อนี้
ต้องต้องถงต้องถง ต้องถงตัว
อ่าโทษพุ่นแหละ
ยันมือทับอ่ะ
แมลงเพิ่นก็เช็ดอันบุญเฮือนเนาะ ตอนค่ำๆบ่พอ
เป็นความ
ค่ำๆพี่น้องพอดีแล้วเฮาก็กลับมือฮอดพอดีเพิ่นสิเริ่มเฮ็ด ไปจ้ะ อ่าก็สิประมาณนี้แล้วพี่น้องเลยโอเคเนาะ
ไปไปหนึ่งเอาบุญประกอบของยคู
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็น้องหลายจะขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเลย ไปพบๆกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ
นี่
เอามายังน้องจ้อย เรียบร้อยบ่
โมโหโมโหกัด
หมูหงกัดหงจีก
ไป
โอ้ย
ไปไปลงเลย บ่ได้ดอก ได้ฮะมานี่ก็ได้แล้ว
ไปพบๆกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ
โอเคแล้ว
เอา สบายดีถ้าน้องจ้อยเนาะ
โดย
สบายดีน้องสวยทอง
น้อย
สบายดีตั้งพ่อพี่น้องเลย
โอ้สบายดี
อ่ะขอตัวลาไปก่อนเพียงสำนี้พี่น้องเนาะบ๊ายบายจักว่าฝนสิตกหลัดห้ำจักนี่ ได้มือได้บ่
น่าจะได้
ได้ได้อยู่
โดย
ไอ้น้องจ้อยสวยทอง
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมบ่ ไหนทางนี้เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่ะไปเต็มรถไฟรถมันบะ
ตกโปะเนอะ
ใหญ่มันตกน้ำทางได้เฮ้ย
ก็พูดแล้ววะ
กระปุ่นได้
ตกแล้วเนาะ
มันตกแล้วแล้วรถได้
โปะเลยแม่ได้แต่นางหัว
ใช้ยังมีชีนคือบ่ชีนยังมีกระสอบเนาะน่าจะได้อยู่ปะ